สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่มาสจ้า มื้อนี้แม่มาสสิพามาเปลี่ยนกระถางโป้ยเซียน เปลี่ยนกระถางโป้ยเซียนแคระดอกสีแดง นี่ พาเปลี่ยนกระถาง พาเปลี่ยนกระถาง จากไซส์ 3 นิ้วเป็นไซส์ 6 นิ้วเลย ข้ามไซส์ไปเลยพี่น้อง นี่ มาเห็นนำกันพี่น้อง ตอนนี้ 6 โมงครึ่ง สิ 8 โมงครึ่งอะ นี่ เปลี่ยนยามมื้อแลง เปลี่ยนกระถางยามแลง ปลูกยามมื้อแลง เพิ่นบอกว่ามันจั่งค่อยชุ่มเย็น มันจั่งค่อยติดเร็ว ต้นไม้กำลังแบบสิฟื้นตัวเร็ว เฮ็ดยามมื้อแลง นี่ กลางคืนมันอากาศมันสิเย็น มันก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้นี่ฟื้นตัวเร็ว พี่น้อง มาเฮ็ดนำกันพี่น้องมา อันนี้ก็ดิน ดินแม่มาศได้ผสมไว้แล้ว กล้องอย่าตกน้ำเด้อพี่น้อง กล้องมันเคยตกน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย มันเปลี่ยนเป็นเดียงงึบงับงึบงับงึบงับ นี่ นี่ ดินนี่แม่มาศผสมไปแล้ว อย่างละหนึ่งส่วน บ่อย่างละหนึ่งส่วนปานใดดอก นี่ ดินปลูกเนี่ยก็ดินซื้อสองส่วน ขี้เถ้าหนึ่งส่วน ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน นี่ ใส่นำกัน มีฮอดกากกาแฟพร้อมเลย <laughs> งวดนี้ กากกาแฟหนึ่งส่วน ผสมใส่กันพี่น้อง กากกาแฟก็ช่วยเป็นปุ๋ยหมัก เป็นปุ๋ยสำหรับพืชให้มันเจริญเติบโตนี่แหละ ป้องกันเชื้อราไปในตัว ขี้เถ้าก็ป้องกันเชื้อราไปในตัว ป้องกันแมลงไปในตัวพี่น้อง ขี้เถ้า อ่ะ มาเฮ็ดนำกันบัดนี้ กระถาง 6 นิ้ว กระถางเก่าๆของแม่มาศที่ได้รื้อออก แต่ว่าเวลาล้างก็ใหม่เด้อพี่น้อง ขุยบักพร้าว ขุยบักพร้าวเก่า แม่มาศเก็บไว้ ฮองก้น ฮองก้น บีบลงจักหน่อยหนึ่ง มือสอดเข้าไป มีหนาม แต่ว่าหนามเขาอ่อนๆเลยพี่น้อง บ่ปักมือ สอดเข้าไป มันสิมีฮูแล้วก็ดัน นี่ มันสิออกแบบนี้ อันนี้อีก อันนี้ก็แน่นอังออ ตั้งสามต้นสี่ต้น แยกออกพี่น้องแยกออก นี่ดันเข้าไป เห็นบ่ รากเต็มไปหมดเลย แยกออกแล้ว ดึงวัสดุที่อยู่ก้นๆออก วัสดุก็เป็นขุยบักพร้าว เอาใส่นำกันให้มันเป็นกอใหญ่ กดขอบขอบ กดขอบขอบให้มันแน่น นี่ กดขอบขอบ นี่ นี่ กดขอบขอบแบบนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเวลานั้นแม่มาศมีขุยบักพร้าว ขุยบักพร้าวแช่น้ำแล้วมาตัดๆ แล้วมันก็โรยหน้า เพื่อรักษาความชื้น เพราะว่าต้นโป้ยเซียนนี่จะต้องเอาไปตั้งไว้กลางแดด มีขุยบักพร้าวมาโรย แล้วแม่มาศจั่งค่อยสิมาโรยทีหลัง มื้อนี้บ่ทันได้ตัด นี่ เสร็จแล้วต้นหนึ่ง เดี๋ยวแม่มาศสิเฮ็ดให้เบิ่งจนแล้วพี่น้อง ขุยบักพร้าว ขุยบักพร้าวเก่าๆของแม่มานั่นแต่ว่ามันยังบ่ทันได้เสื่อมคุณภาพ ห้องบ่ให้ดินออก ห้องก้น บ่ให้ดินออกเวลาเราหดน้ำน่ะ น้ำมันก็สิไหล ออกไหลผ่าน เพราะว่าโป้ยเซียนเขาบ่ชอบน้ำขัง ชอบน้ำไหลผ่าน แม่มาสิแยกออกอีก ดึงวัสดุขุยบักพร้าวเก่าออก กดขอบขอบ กดขอบขอบลงให้แน่นเลย นี่กดขอบขอบลงให้แน่นแบบนี้เลยพี่น้อง โอ้ยยุงก็กัดขาพี่น้องยุงก็หลายหลาย ยากันยุงก็จุดอยู่เด้พี่น้อง มันหังบ่ย้านยากันยุง นี่เรียบร้อย ยามนั้นแม่มาตัดขุยบักพร้าวก็สิมา โปะหน้าคือเก่า นี่ นิ้วสอดเข้าไป อันนี้มันบ่เป็นรูดอกพี่น้องต้องทุบแบบนี้ มันบ่เป็นรู มันบ่เป็นรูให้ จก ต้องทุบมัน กดขอบๆลงแน่นๆคือเก่าพี่น้อง นี่ แบบนี้ แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย เรียบร้อย กดขอบๆลงคือเก่าล่ะพี่น้อง ให้มันแน่น ถ้าดินมันหลาย เวลาหดน้ำ น้ำมันก็สิล้นเอาขี้ดินออก เอาดินออก ถ้ามันเกินก็เอาดินออก เนี่ยมีขุยบักพร้าวก็มาปิดหน้า นี่ เพราะว่าโป้ยเซียนแม่มาสจะตั้งไว้แดด ตื่นขึ้นยามมื้อเช้า แสงแดดมาเขาก็ได้แดดเลย จนว่าตะเว็นลับฟ้า จนว่าตะเว็นตกดินพู้นล่ะ นี่ ยามนั้นแม่มาสก็สิเอาขุยบักพร้าวมาโปะหน้า ป้องกันความชื้น นี่ ขุยบักพร้าวฮองก้น เวลาหดน้ำ น้ำก็สิไหลผ่าน โป้ยเซียนเขาชอบหดน้ำอยู่ 2 มื้อค่อยหดเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเวลาหดน้ำ น้ำต้องไหลผ่าน บ่ชอบน้ำขัง เดี๋ยวแม่มาสิพาหดน้ำ